มิ้นเป็นไงบ้างไม่ไปบ้านเหรอครับช่วยมาที่ห้องนี้ด่วนเลยครับแฟนผมฟื้นแล้วครับ
จำได้ไหมครั้งแรกที่เราเจอกัน เธอมัวแต่กินเราเลยชนกัน ที่นี่ไง เราเคยขอมิ้นเป็นแฟน และจำได้ไหม มิ้นก็ตกลงเป็นแฟนกับเราที่นี่ มิ้น ต้องทำยังไง มิ้นถึงจำเรื่องของเราได้สักที
จำไม่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ เราก็เริ่มต้นใหม่ได้ ใช่ไหม
คือสิ่งเดียวที่ขอร้องให้ฉันมีอยู่คือเธอคนเดียวจากนี้แสนนาน
เถ้าแก่น้อย
ช่วยมาเติมเต็ม
ความทรงจำดีๆ ที่ควรเก็บไว้
วันที่สวยงาม